สองโครินธ์ บทที่สอง เพราะข้าพเจ้าตั้งใจไว้ว่า จะไม่มาทำให้พวกท่านเกิดความทุกโศกอีก เพราะถ้าข้าพเจ้าทำให้พวกท่านทุกโศกใครเล่าจะทำให้ข้าพเจ้ายินดี ถ้าไม่ใช่คนที่ข้าพเจ้าทำให้ทุกโศก ข้าพเจ้าเขียนข้อความนั้นเพื่อว่า เมื่อมาถึงแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่ได้รับความทุกโศกจากคนเหล่านั้นที่ควรจะทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดี ข้าพเจ้ามั่นใจในท่านทุกคนว่า เมื่อข้าพเจ้ายินดีพวกท่านทุกคนก็จะยินดีด้วย เพราะว่า ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงพวกท่านด้วยความยากลำบากและระทมใจอย่างยิ่ง รวมทั้งน้ำตาไหลมากมาย ไม่ใช่เพื่อจะทำให้พวกท่านทุกโศก แต่เพื่อให้ท่าน รู้จักความรักมากมาย ที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านทั้งหลาย ถ้าคนไหนทำให้เกิดความทุกโศก คนนั้นก็ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าทุกโศกเพียงคนเดียว แต่ยังทำให้พวกท่านเป็นทุกข์ด้วยบ้าง ที่ว่าบ้างนั้นก็เพื่อจะไม่พูดแรงเกินไป การที่คนส่วนมากได้ลงโทษคนนั้นก็พอแล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะยกโทษและปลอบใจคนนั้นมากกว่า เพื่อว่าเขาจะไม่จมลงในความทุกข์มากมาย ดังนั้นข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้ยืนยันความรักต่อคนนั้นใหม่ นี่คือเหตุที่ข้าพเจ้าได้เขียนถึงพวกท่านก่อนหน้านี้ คือจะทดสอบพวกท่านดูว่า ท่านจะยอมเชื่อฟังในทุกเรื่องหรือไม่ ถ้าพวกท่านยกโทษให้ใคร ข้าพเจ้า ก็จะยกโทษให้เขาด้วย และถ้าข้าพเจ้ายกโทษเรื่องอะไรไป ถ้ามีเรื่องใดที่ข้าพเจ้าจะต้องยกโทษให้ ข้าพเจ้า ก็ทำเฉพาะพระพักตร์พระคริสต์เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อไม่ให้ซาตานได้เปรียบเรา เพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้ว เมื่อข้าพเจ้าไปถึงเมืองโตรอัสเพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์นั้น มีช่องทางเปิดให้กับข้าพเจ้าโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ข้าพเจ้ายังไม่มีความสบายใจเลย เพราะไม่พบทิตัสน้องของข้าพเจ้าที่นั่น ข้าพเจ้าจึงอำลาพวกนั้นและเดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนีย
แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเราเพราะว่าเราเป็นกลิ่นหอมหวานที่พระคริสต์ถวายแด่พระเจ้าในหมู่คนที่กำลังจะรอดและในหมู่คนที่กำลังจะพินาศสำหรับพวกหนึ่งเป็นกลิ่นของความตายที่นำไปสู่ความตายและอีกพวกหนึ่งเป็นกลิ่นของชีวิตที่นำไปสู่ชีวิต ใครเล่าเหมาะสมกับพันธกิจที่กล่าวมานี้เพราะว่าเราไม่เหมือนคนมากมายที่หากำไรจากพระวจนะของพระเจ้าแต่เรากล่าวโดยพึ่งพระคริสต์อย่างคนที่จริงใจเหมือนอย่างคนที่มาจากพระเจ้าและอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า